สวัสดีทุกคนครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนี่นะครับผม นี่นะฮะครีมย้อมผมนะครับหรือว่าโฟมเปลี่ยนสีผมนะฮะ สำหรับเปลี่ยนสีผมในวันนี้นะครับ เนื่องจากว่าต้องบอกว่าคือต้องอธิบายอย่างนี้ก่อน นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมมารีวิวอะไรเงี้ยปกติผมจะรีวิวท่องเที่ยว gadget ใช่ปะ แต่เรื่องของเรื่องอะคือก่อนหน้านี้ในชีวิตผมเนี่ยไม่ค่อยได้ย้อมผมนะครับเนี่ยเป็นน่าจะครั้งที่2หรือครั้งที่3เนี่ยที่ย้อมมานะครับ ซึ่งก็ใช้ยี่ห้อนี้แหละนะครับ Mise en Scence นะถ้าผมอ่านไม่ผิดผมไปขอโทษด้วยนะ ถ้าผมอ่านผิดผมต้องขอโทษด้วยเพราะว่า ผมไป search มาจากอินเทอร์เน็ตอะ Mise en Scence นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ใช้ยี่ห้อนี้แหละนะครับ มันง่ายแล้วเขาบอกว่ากลิ่นมันไม่เหม็นนะครับ แล้วก็ย้อมไปซึ่งย้อมไปตั้งแต่ก่อนไปสวิสนะครับ สีมันก็เริ่มแบบเนี่ยถ้าทุกคนเห็นตอนนี้มันก็จะเหลือเป็นแบบเหลือแค่นี้ละนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างแบบแล้วสีจากที่ก่อนหน้านี้ผมต้องบอกว่าไอ้ยี่ห้อเนี้ยผมซื้อมาแล้วผมใช้เป็นสีash brown นะครับออกจะออกแบบทองทองเทาเทาน้ำตาลน้ำตาลนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ติดใจแล้วก็อยากจะลองย้อมอีกนะฮะก็เลยไปเอาตัวเนี้ยเป็นตัวใหม่นะครับอ่ะนี่นะฮะเป็นตัวใหม่ รหัสมันคือ Cool Brown นะฮะ 5CB นะครับนี่เป็นแบบนี้นะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาย้อมกันนะครับ เพราะว่าถ่ายรูปมาเนี่ยตอนนี้สีผมมันออกไปทางแดงๆ แล้วก็ ในนี้มันอาจจะดูทองๆ แต่พอเราไปโดนแดดจริงๆนะครับ มันออกเป็นแดงๆไปแล้ว เพราะฉะนั้นรู้สึกแบบเราก็มันไม่ค่อยโอเคละนะฮะดำมันก็ออกมาแซมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโอเคเดี๋ยววันนี้เรามา ย้อมสีกันนะครับ ซึ่งเท่าที่ดูรีวิวจากคนอื่นมาเนี่ย ผมก็ไปไล่ดูของทางบล็อกเกอร์ที่เป็น ผู้หญิงหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็เนี่ยนะฮะก็เป็นประมาณนี้รุ่นนี้มันจะเป็นรุ่นใหม่ที่เป็นหวีนะครับ เราสามารถผสมเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็หวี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 มันจะไปได้เลยนะครับ ไม่ต้อง ใช้เขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องแบบเป็นโฟมเป็นปั๊มอ่ะก่อนหน้านี้ที่ผมใช้มันจะเป็นปั๊มใช่ไหมปั๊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 มแล้วก็มาขยุมเอานะครับ แต่ตอนนี้นะฮะ ใช้เป็นอันนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ในกล่องนะครับก็จะประกอบไปด้วยครีมย้อมหมายเลข1นะครับ หมายเลข2แล้วก็หมายเลข3นะครับ หลักการก็ง่ายๆครับ เอา1กับ3เทใส่เข้าไปใน2ให้หมดแบบนี้นะครับ นี่เทลงไปเลย นะครับ เดี๋ยวเราไปผสมนะฮะเทปุ๊บจบนะครับเขย่านะฮะแล้วก็ เปลี่ยนมาใส่เป็นหวีแบบนี้นะฮะแล้วก็รีดให้ทั่วเส้นผมนะครับ ทิ้งไว้ 30-40 นาที นะฮะในกล่องก็มีเท่านี้แล้วก็จะมีผ้าคลุมไหล่กับ ถุงมือ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปลองทำกันเลยดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเขย่าไปก่อนนะฮะ อันเก่ามันจะเป็นเหมือนแบบสบู่ล้างมือเลยทุกคน กระปุกสีขาวๆพอผสมเสร็จปั๊มปั๊มปั๊มใส่มือจะเป็นโฟมนะครับ ผมเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนรู้แต่นี่สำหรับเป็นผู้ชายแล้วกันนะ ที่เป็นผู้ชายที่อาจจะเปลี่ยนสีผมเหมือนผมนะ ที่แบบ ไม่รู้นะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะฮะ อันนี้ก็เป็น ทริคนะฮะ เล็กๆน้อยๆ ใส่เสร็จแล้วนะฮะ เปลี่ยนหัวแล้วนะครับถุงมือมา ถุงข้างเดียวแล้วกันเก็บไว้สแปร์นะครับ ก็ ผมต้องบอกว่า อันเนี้ยทำแบบ บ้านๆเลยนะ หลักการไม่มีนะครับทุกคนผมก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันจะต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรครับ ใส่จากข้างนอกข้างใน หรือข้างในก่อนข้างนอกก่อนอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ย ดิบๆนะครับ เฮ้ยแต่จะบอกว่าทุกคนมันใช้ง่ายเพราะว่ามันเป็นหวีใช่ป่ะครับ เราก็แค่บีบมันแล้วเราก็ ให้มันทั่วผมแล้วก็ ลูดไป ไม่ยากไม่ยากนะครับ พยายามแบบว่า ใช้มือช่วยครับให้แบบว่า มันติดให้ได้มากที่สุดนะทุกคน ให้มันครอบคลุมข้างหลังมากที่สุดนะครับ ก็เลยนึกขึ้นได้ก็คือเมื่อกี้อีพลาสติกที่มันเอาไว้รองเนี่ยนะครับ ที่เอาไว้รองไหล่เราเนี่ยนะครับผมก็เอามา adapt พันหัวไว้เลยนะฮะ ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่าเป็นพลาสติกเหมือนกัน ตอนนี้ก็ ครบระยะเวลานะครับ30นาทีนะฮะเกินไปประมาณ4นาทีนะครับไม่เป็นไร นะฮะเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราจะไปล้างผมกันนะครับซึ่ง ในกล่องนะฮะเขาแถมนี่มาด้วยนะครับเป็นทรีทเมนต์นะฮะหรือว่าครีมนวดนะครับไปล้างผมกันนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราล้างผมกันมาเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ยังไม่ได้เป่านะฮะสีก็จะออกแนว น้ำตาลแดงๆเป็นประกายต้องถอยดูอย่างนี้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันให้ดูสีอีกทีนึง หน้าปกเขาจะเป็นสีประมาณนี้ นะครับ ของเจนนี่ Blackpink นะฮะ สีก็จะมีแบบเหลือบๆประกายแดงน้ำตาลแดงนิดนึง เทาๆนะครับแต่ก็จะไม่แดงมากนะครับ ซึ่ง เป็น เดี๋ยวก่อนจะไปเป่าให้ดูสีที่แบบว่าเปียกน้ำก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะ ก็จะ คือต้องบอกว่า ก็ถูกใจนะครับมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้ยังไงอะมันไม่ได้แดงไปเลยหรือว่ามันไม่ได้แบบ ดำไปเลยทีเดียวนะครับเพราะถ้าเกิดดำไปเลยทีเดียวเนี่ยมันอาจจะทำให้แบบดูแบบ แปลกตาไปสักนิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวจะไปเป่าผมนะครับเดี๋ยวให้ดูสีนะครับแล้วก็ พรุ่งนี้ตอนออกแดดนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเพราะตอนนี้มืดแล้วไม่มีแดด นะครับเดี๋ยวให้ดูอีกทีพรุ่งนี้ว่าเป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้เป่าผมเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ สีที่ได้ ในกล้องอาจจะไม่ถึงกับชัดมากนะครับ แต่ก็ไอความทองทองแดงๆก็ยังมีอยู่ นะฮะ แต่ก็เนี่ยอย่างตรงเนี้ยนะครับ ก็จะเป็นสีที่มันเป็นแบบ ออกมาแดงขึ้นนิดนึงนะครับ จากดำๆนะครับ ผมมองว่าถ้าใครที่อยากได้แบบสีที่มันไม่ ให้ดูสภาพแสงไปเรื่อยๆเป็นอย่างนี้ สำหรับใครที่ เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้สำหรับใครที่ไม่ชอบแบบ ดำไปเลย ติดแดงบ้าง ติดน้ำตาลไม่ใช่ติดแดงแล้วกัน ติดน้ำตาลหน่อยๆเนี่ยผมมองว่าอันนี้เหมาะนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ดำที่แบบว่าเปลี่ยนสีผมจาก สีทอง สีน้ำตาล สีแดงกลับไปเป็นดำอ่ะผมมองว่าอันนี้มันจะยังดำไม่เท่าที่ควรนะครับ แล้วผมเชื่อว่าถ้าพรุ่งนี้ ไปเจอแดดก็จะ เข้มไปสว่างขึ้นอีกพอสมควรนะครับ ถ้าพรุ่งนี้ไปเจอแดดผมเชื่อว่า ก็น่าจะ สว่างกว่านี้พอสมควรนะครับ แต่ก็ถือว่าก็โอเคนะครับ ไม่ได้แบบว่า เป็นสีที่ น้ำตาลจ๋าหรือว่าแดงจ๋าหรือว่าดำไปทางใดทางหนึ่งนะครับ ก็เป็นประกายประกายนะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้นะครับ ตอนที่ไปโดนแดดเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่า เจอแดดกลางวันเนี่ยนะครับ จะเป็นยังไงบ้างนะครับ รวมไปถึงถ่ายรูปออกมาแล้วเนี่ย สีผมที่ อยู่ในกล้องเจอกับสภาพแสงภายนอกเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็นี่นะฮะสีนี้ Cool Brown นะครับ รุ่นใหม่ของ Mise en Scence นะครับนี่ของเกาหลีนะครับ ที่เป็นรูปเจนนี่แบ็คพิงค์อย่างนี้นะครับ รหัสคือ 5CB นะครับ อย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นก็เป็นประมาณนี้ครับผม